สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็ยังทำริบบิ้นเหรียญโปรยทานอยู่นะคะ เป็นเหรียญโปรยทานที่ทำจากริบบิ้นเป็นดอกไม้อีกรูปแบบหนึ่งสวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะเราก็จะใช้ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นตาระฆังนะคะ เบอร์สองนะคะ วันนี้ทำสีม่วงนะคะ เราจะตัดออกเป็นทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะ ความยาวเส้นละสี่สิบเซนติเมตรนะคะ อันนี้เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีเหรียญนะคะ แล้วก็กรรไกร ไปดูวิธีการพับกันเลยค่ะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ ตัดปลายเรียบร้อยแล้วทั้งสอง สองด้านนะคะ นี่นะคะ ตัดปลายเรียบร้อยแล้ว เราจะแบ่งริบบิ้นออกเป็นสามส่วนเท่ากันนะคะ พับไปสามส่วนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดค่ะ กดให้เป็นรอย เราจะทำฐานสี่นะคะ เราจะหยิบเส้น อันนี้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ โดยเราให้ด้าน สั้นอยู่ข้างล่าง ด้านยาวอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ด้านยาวอยู่ข้างบนนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองก็เหมือนกันนะคะ เอาด้านยาวไว้ข้างบนนะคะ สวมทับไปในเส้นที่หนึ่ง แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สามนะคะ ด้านยาวอยู่ด้านบนเหมือนกันนะคะ สวมทับไปในเส้นที่สอง แบบนี้ แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ เส้นที่สี่เราจะสอดเข้าไปในบ่วงของเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วดึงออกมา ใช้นิ้วนะคะ ล้วงไปในบ่วงของเส้นที่สี่ เพื่อหยิบเส้นที่สามขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ดึงให้แน่น วางเหรียญตรงกลางค่ะ จับเส้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ เส้นบนนะคะ พับขึ้นไปข้างบน ซ้ายพับมาทางขวา แล้วข้างบนนะคะ พับลงมาข้างล่าง ส่วนเส้นที่อยู่ทางขวามือนะคะ เราจะพับไปทางซ้ายมือโดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม แล้วก็กด ให้เป็นรอยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำด้านหลังกันนะคะ เป็นลายแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เราจับเส้นที่อยู่ทางขวามือเส้นบนก่อนนะคะ เส้นสั้นนี้นะคะ จับบิดมาทางขวามือ กดให้เป็นรอย แบบนี้ค่ะ แล้วพับลงมาที่ฐาน จับปลายนะคะ โค้งไปข้างหลัง แล้วก็สอดเข้าไปใต้เส้นที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็ดึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเส้นเดิมค่ะ เส้นนี้นะคะ จับโค้งไปทางขวามือแบบนี้ให้ปลายชี้ลงมาข้างล่าง สอดเข้าไปในช่องถัดไป แล้วก็กดนะคะ เส้นที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ จับบิดมาทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงไปที่ฐาน จับเส้นเดิมนะคะ คล้องไปข้างหลังให้ปลายสอดเข้าไปใต้เส้นนะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็เส้นเดิมนะคะ จับโค้งมาทางขวามือ ปลายชี้ไปข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดในช่องถัดไป เส้นที่สาม เส้นที่สี่ก็ทำเหมือนกันค่ะ ด้านหลังก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำด้านหน้ากันค่ะ โดยเราจะทำเส้นที่อยู่ข้างบนก่อนนะคะ เส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะ เราก็ทำเหมือนกับด้านหลังเลยนะคะ พับไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย พับลงไปที่ฐานนะคะ แล้วก็ใช้ปลายนะคะ โค้งไปข้างหลัง แล้วก็สอดเข้าไปในช่องใต้ช่องนะคะ ที่อยู่ติดกันนะคะ ก็ดึง อันนี้เราจะทำแค่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเส้นต่อไปค่ะ โค้งมาทางขวามือ กดให้เป็นรอย พับลงมาที่ฐาน แล้วก็จับปลายโค้งไปด้านหลัง แล้วก็สอดเข้าไปในใต้เส้น ที่อยู่ติดกัน ก็จะได้ตามนี้นะคะ เป็นรูปแบบนี้เราทำเสร็จแล้วทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบตูมนะคะ ดอกตูมนะคะ ดอกนี้นะคะ เราจะจับเส้นริบบิ้นแบบนี้นะคะ เราจะจับเส้นที่ชี้ไปข้างบนนะคะ พับลงมานะคะ เราจะทำเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือก่อนนะคะ คือเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือ จับมาทางขวามือนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดนะคะ พับลงแบบนี้ เราจะทำเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นที่ชี้ไปข้างบนเนี่ย เราก็พับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วจับนะคะ เส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือจับให้มาทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ บิดนะคะ ไปข้าง ลงมาแบบนี้นะคะ บิดลงมาข้างล่าง แล้วก็บิดอีกหนึ่งรอบ เอาใหม่นะคะ แบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปกรวยคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วใช้ปลายสอดในช่องถัดไปค่ะ คือช่องนี้นะคะ ริบบิ้นนะคะ ก็จะมาทะลุด้านนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นถัดไปก็ทำเหมือนกันค่ะ จับพับลงมานะคะ จับชี้ไปทางขวามือ แล้วก็ม้วนไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนอีกหนึ่งรอบ เป็นกรวยคว่ำนะคะ แล้วก็ใช้ปลายสอดในช่องถัดไป แล้วก็ดึง อย่าดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ดึงปรับแต่งนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ แต่ละกลีบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำกลีบรอบ อ่า กลีบนี้นะคะ กลีบรอบนอกนะคะ โดยเราจะทำเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือชี้ไปข้างบนเส้นนี้นะคะ เราจะพับบิดไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ให้ทับเส้นสั้นนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนไปข้างหลัง แล้วก็ม้วนอีกหนึ่งรอบ ให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราจะใช้ปลายนะคะ สอดเข้าไปในใต้ ใต้ ใต้กลีบนี้นะคะ ใต้กลีบแหลมนี้นะคะ ในช่องถัดไปนะคะ ริบบิ้นจะทะลุด้านหลังนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดึง ไปแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ บิดไปข้างหลังนะคะ แล้วก็บิดไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบ แล้วก็หมุนอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายสอดเข้าไปในช่องถัดไป ตอนนี้เราก็ทำกลีบครบสี่ สี่ สี่ด้านสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ดึงนะคะ ปรับแต่งนะคะ ให้สวยงามตามชอบของเราเลยค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะตัดเส้นที่เกินนะคะ เราจะตัดเส้นกลับมาด้านหลังค่ะ เราจะตัดเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เราจะตัดประมาณนี้นะคะ เพราะเราทำกลีบแหลมกลีบนี้นะคะ อันนี้ตัดด้านหน้านะคะ แล้วก็พลิกไปด้านหลังนะคะ เราจะตัดเส้นยาวออกไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นสั้นที่เราเก็บไว้นะคะ เราก็จะตัดเป็นมุมแหลม ตัดเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลีบแหลมแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานริบบิ้นนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ